จากสถานการณ์สัตว์น้ำลดจำนวนลง อันเป็นผลมาจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งส่งผลต่อแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำเหล่านั้น เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านการประมงที่ผิดกฎหมาย กรมประมงได้ร่วมมือกับเกษตรกรชาวประมง ขับเคลื่อนมาตรการต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทการทำประมงในปัจจุบัน เพื่อให้ชาวประมงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการทำการประมงอย่างยั่งยืน
การปลูกสร้างจิตสำนึกความเป็นเจ้าของให้เกษตรกรชาวประมงได้รู้สึกหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่นของตนเอง เป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญของกรมประมงในการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำนอกจากนี้กรมประมงยังได้ให้ความสำคัญการปลูกฝังจิตสำนึกการร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำให้กับกลุ่มนักเรียนที่เป็นพลังคนรุ่นใหม่จึงได้จัดทำโครงการยุวประมงเพื่อให้เหล่ายุวประมงได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมไปร่วมใช้กำหนดทิศทางในการดูแลทรัพยากรในพื้นที่ของตนต่อไป
ที่มาและวัตถุประสงค์ของโครงการยุวประมงนะครับกรมประมงเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเยาวชน นักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่นะครับเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของบทบาทการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเยาวชนจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยดูแลทรัพยากรในพื้นที่ให้ยั่งยืนต่อไปนะครับสำหรับเป้าหมายของในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเรามีศูนย์ป้องกันและปราบปรามน้ำจืดและก็ทะเลอยู่ทั้งหมด สิบสาม ศูนย์นะครับแต่ละศูนย์ก็จะรับผิดชอบยุวประมงในการฝึกอบรมนะครับศูนย์ละ ยี่สิบ คน รวมทั้งหมด สองร้อยหกสิบ คนนะครับจะทำให้เยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่ของตัวเองนะครับรวมทั้งมาตรการอนุรักษ์ที่กรมประมงได้กำหนดขึ้นเพื่อป้องกันดูแลทรัพยากรในแต่ละพื้นที่นะครับสิ่งที่จะฝากยุวประมงก็คือเรื่องของการที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับการฝึกอบรมในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเป็นการกระตุ้นหรือว่าเป็นจุดประกายเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับที่จะให้ยุวประมงเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมแต่กรมประมงเองก็หวังอย่างต่อเนื่องว่าท่านเหล่านี้จะเป็นกำลังหลักยั่งยืนต่อไปนะครับตลอดจนสามารถที่จะอธิบายถ่ายทอดความรู้ที่เกิดขึ้นให้กับลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องในพื้นที่นะครับได้เข้าใจวัตถุประสงค์และก็นำไปใช้อนุรักษ์ทรัพยากรในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ
กรมประมงได้จัดอบรมหลักสูตรยุวประมงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น สองร้อยหนึ่ง รุ่น รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นนักเรียน นักศึกษาจากโรงเรียนในเขตพื้นที่ชุมชนประมงน้ำจืด และชุมชนประมงเขตทะเลชายฝั่งทั่วประเทศ โดยจะมีการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เกี่ยวกับกฎหมายประมงและกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการลงพื้นที่ศึกษาดูงานจริง อาทิ การลงเรือชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตรวจการประมง ศึกษาวิธีการทำการประมง ตลอดจนได้ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่ธรรมชาติในท้องถิ่นของตนอีกด้วย
ก็จากการที่หนูได้เข้าร่วมโครงการยุวประมงนะคะ ก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ก็มีความรู้กฎห้ามต่างๆ มีการลักลอบทำการประมงที่ผิดกฎหมาย ห้ามจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่และมีขนาดเล็ก แล้วก็ยังได้นั่งเรือตรวจการประมงค่ะ ได้ไปดูที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำวัดวังผาแดง แล้วก็ทำให้หนูเกิดความหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นค่ะจากที่ได้อบรมแล้วก็หนูก็จะเอาความรู้นะคะ ไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวประมง ในท้องถิ่นรู้ถึงแนวการอนุรักษ์สัตว์น้ำค่ะ ให้ร่วมมือกับหน่วยงานข้าราชการในการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างถูกวิธี หยุดการทำลายแล้วก็ให้สัตว์น้ำอยู่กับเรายิ่งยืนนานค่ะ
KromPamong เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ายุวประมงที่ผ่านการอบรมตามโครงการนี้จะเป็นพลังที่เข้มแข็งและเป็นกระบอกเสียงให้กับกรมประมงในการสื่อสารถึงชาวประมงและพี่น้องประชาชนจนเกิดเป็นเครือข่ายด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงในระดับชุมชนและระดับประเทศซึ่งจะนำไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนในที่สุดจากโครงการฝึกอบรมยุวประมงนี้อาจสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กอีกหลายคนมาเรียนสาขาประมงมาเป็นหนึ่งในบุคลากรของกรมประมงซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการประมงของไทยให้ยั่งยืนต่อไป